กราบสวัสดีมิตรรักแฟนหมัดมวยทุกท่านครับพบกับผมบอลสุราษฎร์อีกเช่นเคยครับทางช่อง YouTube ชี้เป้ามวยไทย by บอลสุราษฎร์ครับวันนี้ครับวันอังคารมวยมันสนั่นเมืองเวทีมวยนานาชาติรังสิตครับแต่วันนี้เป็นนัดใหญ่ครับเป็นนัด Happy Birthday เสี่ยเน้าครับเป็นเพชรยินดีบวกพอหลักบุญครับจัดไว้แปดคู่น่าดูน่าชมครับวันนี้ก็มีทัศนวิจารณ์ครับมวยรักมวยชอบจากผมบอลสุราษฎร์ครับมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี หน้าช่อง YouTube ครับฝากพี่ๆ เอฟ ซี ครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วก็พี่ๆท่านใดครับที่ยังไม่มีตัวช่วยดีๆครับหรือว่ายังไม่มีมวยหูข้อมูลมวยเด็ดครับใต้คลิปวิดีโอครับมี ไอ ดี ไลน์ อยู่ครับ แอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามาได้ครับหรือว่าตามรูปด้านบนครับ แอท เค บี หนึ่งหนึ่งแปด นะครับมีแอดนำหน้านะครับฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้ด้วยครับมาครับไม่รอช้าครับตัวแรกครับไปที่คู่ที่สองของรายการครับเป็นการแก้มือล้างตาในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับฝ่ายแดงครับสู้ศึก ที ซี มวยไทยครับส่วนน้ำเงินครับเพชรแสนแสบอพิมลศรีครับหรือว่าเพชรแสนแสบสจโต้งปลาจีนครับคู่นี้ชกกันในเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับคู่นี้ไฟที่เจอกันมาครับวันนั้นนี่ต้องบอกว่าหมดสี่ยกนี่เพชรแสนแสบนี่เป็นรองเกือบสามสิบช่วงตัวครับแต่ทว่ายกห้าครับมาได้จังหวะสับศอกครับส่งสู้ศึกลงไปครับแต่ว่ากรรมการไม่นับครับแต่ก็เหมือนน้องๆนับครับนับในใจครับสุดท้ายหมดห้ายกนี่ก็เป็นทางด้านเพชรแสนแสบครับพลิกชนะคะแนนสู้ศึกไปแบบสุดมันครับคู่นี้ครับทางด้านสู้ศึกครับเป็นประเภทมวยเดินเปิดเกมครับเตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักแรงครับวงในแข็งแกร่งแข็งแรงครับส่วนทางด้านเพชรแสนแสบครับก็เป็นประเภทมวยซ้ายครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับเตะขาต่อยหน้าต่อยท้องอาวุธหนักแรงครับวงในนี่หลักเหลี่ยมดีครับคู่นี้ครับเรทเช้าเปิดมาอ่าเสมอเพชรแสนแสบนะครับส่วนตัวคู่นี้ก็ยังชอบไปที่เพชรแสนแสบครับมองว่ามีวินาทีทองครับอาวุธคมกว่าทรงมวยคล้ายๆครับเป็นประเภทเดินเปิดเกมครับเตะขาต่อยหมัดครับมีอาวุธนำเตะขาต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องอาวุธหนักแรงทั้งคู่ครับแต่ว่าเพชรแสนแสบดูว่าอาวุธคมกว่าและมีวินาทีทองกว่าครับคู่นี้ก็ชอบไปที่เพชรแสนแสบสจโต้งปลาจีนครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่ครับไปที่คู่รองน้องคู่เอกครับเข่าชนเข่าครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับฝ่ายแดงครับเจ้าชัยกรพอหลักบุญครับหรือว่าฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญครับส่วนน้ำเงินครับพรเสน่ห์กล้วยฉวางครับหรือว่าพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ครับคู่นี้ครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับเข่าชนเข่าครับมาดูทางด้านเจ้าชัยกรครับมวยขวาครับเปิดเกมครับล็อกรัดมัดตีครับวงในแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะหลักเหลี่ยมดีครับส่วนทางด้าน พรเสน่ห์ครับก็เป็นประเภทมวยเข่าครับเดินเปิดเกมครับล็อกรัดมัดตีวงในนี่คล้องแข็งแกร่งแข็งแรงครับคู่นี้ต้องบอกว่าเข่าชนเข่าครับไฟแลบแน่นอนครับคู่ขี้สูสีครับเรทเช้าครับเปิดมาอยู่ทางด้านเจ้าชัยกรห้าสี่ครับส่วนตัวครับคู่นี้ชอบไปที่มวยรุ่นพี่ครับชอบกระดูกมวยเจ้าชัยกรครับลูกแข็งแรงอาจจะเป็นรองครับแต่ว่าชอบความเก๋าครับชอบความเก๋าชอบกระดูกมวยครับชอบการผ่านมวยครับ เชื่อว่าน่าจะพลิกไปพลิกมาสนุกครับแต่ถ้าเลือกตัวชนะตัวสุดท้ายครับก็ชอบความเก๋านะครับเจ้าชัยกรพอหลักบุญครับก็ฝากไว้ครับสองคู่ชูชัยครับ ตัวแรกครับไปที่เพชรแสนแสบสจโต้งปลาจีนครับตัวที่สองครับไปที่ชัยกรพอหลักบุญครับแล้วก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ครั้งครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็พี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยดีๆหรือว่ายังไม่มีมวยหูให้ฟังนะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ ครับ แอท เค บี หนึ่งหนึ่งแปด มีแอดนำหน้าครับลองแอดมาดูครับไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับและพบและพบกันวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ